ทางเจ๊ติ๋มบอก โอ้ย มดแดงกัดเดี๋ยวไปเอาแมสกัน ไข่ใหญ่มากเลย เฮ้ยไข่เป็นเนี่ยไข่ตก น้องเอาพี่ก่อน เอา
ส่งให้พี่ด้วยนะวิดีโอนะ พอ ชัดยัง อ่า โอ้ไข่ยังใหญ่เลย พอ
สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาต้มไข่มดแดงใส่ไข่กัน อันนี้ก็คือน้ำสะอาดต้มเดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะ นี่คือไข่มดแดงที่เราได้มาเมื่อสักครู่ ไข่ใหญ่มากทุกคน ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือต้นที่เราปีนขึ้นไปสอยไข่มดแดงรังมดแดงออกมา มันคือต้นชมพู่ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่รสดีลงไป ตามด้วยชูรสนิดนึง เหยาะๆ น้ำปลานิดนึง คนให้เข้ากันทุกคนชิมดูก่อนนะ ระวังจะเค็ม ลองชิมดูซิ แซ่บหลาย รสชาติใช้ได้ อันนี้คือน้ำตาลใช้น้ำตาลนิดนึง ลืมจ้าใส่กระเทียมไปด้วยนะจ๊ะ ใส่กระเทียมไปด้วยกลิ่นจะได้หอมๆ ขออนุญาตเหยาะปลาร้านิดนึง กลิ่นจะได้หอมๆ สูตรนี้ใส่ปลาร้าด้วยนะจ๊ะ ปลาร้าในพล <coughs> น้ำซุปเดือดแล้วเราก็จะตอกไข่ลงไปเลยพรึบ เราใช้ไข่สองใบนะ รอให้ไข่สุกก่อน รอให้ไข่สุกก่อนนะทุกคน น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ไข่มดแดงลงไปเลย เราก็จะใส่ไข่มดแดงลงไปเลย ว้าว วันนี้เราได้ไข่แบบ
อุ้ยตัว
ใหญ่มากเลยอะ
ไม่ตัวแม่มันกับเอเลยนะข้างหน้า เอ้า ก็นั่นนะฮะ
อ่า เป็นยังไงทุกคน เรียบร้อยแล้วจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย